สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในบทบาทหน้าที่ของมูลนิธิหนึ่งนะครับชื่อมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชานะครับซึ่งทำประโยชน์ต่อการพัฒนานักศึกษาแพทย์แล้วก็กับการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในโอกาสต่างๆนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชานะครับดรสุรชัยสิทธิวรชัยนะครับและท่านที่สองท่านเป็นกรรมการมูลนิธิ ทุนแพทย์เพื่อปวงประชานะครับคุณอนุภาพ ธีรนิศรานนท์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมท่านประธานครับเอ่อ เอ่ออยากจะให้ท่านช่วยเล่าในเรื่องเกี่ยวกับที่มาที่ไปของมูลนิธินะครับแล้วก็พร้อมทั้งได้เล่าในเรื่องวัตถุประสงค์ของมูลนิธิให้ทราบสักนิดนะฮะ
ครับ มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชาครับ ก่อตั้งเมื่อปี สองพัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ ครับ
จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ มูลนิธินี่
ครับ
ใช้เวลาทั้งหมดอยู่มาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ
โอ้
นะครับ ก็ก่อตั้งจนครบ สิบห้า ปี
ครับ
วัตถุประสงค์หลักก็คือว่า ช่วยเหลือเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนและนักศึกษาแพทย์
โอ้
นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ช่วยเหลือพัฒนา ผู้สูงวัยด้วย
อืมครับ
นะครับ จากวัตถุประสงค์ของมูลนิธิที่ เรามอบทุนให้นักศึกษาแพทย์ จึงจำเป็นจะต้องมี องค์ประกอบที่เป็นภาคีทั้งหมดสี่ภาคี
ครับ
เพื่อให้งานลุล่วงเป้าหมาย ภาคีแรกก็คือคณะแพทยศาสตร์
ครับ
จะต้องเลือก นักศึกษาแพทย์ ที่เรียนดีนะครับ แล้วก็ ขาดแคลนทุนทรัพย์
ครับ
แต่เป็นคนที่มีคุณธรรม อ๋อครับ
อ๋อก็คือคณะแพทย์จะเป็นจะเป็นคนที่จะคัดเลือกให้เราอันนี้คือภาคีที่หนึ่ง
ครับผม ภาคีที่หนึ่งครับ เพราะภาคีนี้ภาคีนี้จะสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับ เพราะว่าจะทำให้เรารู้ว่าเด็กที่มาเนี่ยเอ่อมันมีความต้องการต้องการทุนที่แท้จริง ส่วนในภาคีที่สองก็คือ เอ่อมูลนิธิ
ครับผม
มูลนิธิเนี่ยจะทำหน้าที่ประสานทั้งหมดในการทำเอ่อตั้งแต่ภาคีแรกก็คือภาคีของคณะแพทยศาสตร์
ครับ
ภาคีที่สองคือมูลนิธิ ส่วนภาคีที่สามคือผู้มอบทุน
ครับ
ส่วนภาคีที่สี่ก็คือ
ผู้รับทุน
นักผู้รับทุนคือนักศึกษาแพทย์
เอาครับผม
ครับผม คือต้องบริหารจัดการเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมาย คือสำเร็จการศึกษาจนจบไป
ก็คือต้องมีองค์ประกอบสี่สี่อันนี้มันจะ
ต้องมีสี่อันนี้เลยครับ
ถึงจะประสบความสำเร็จ
ถึงจะประสบความสำเร็จครับ
เพราะว่านี่ก็คืออันนี้ก็คือองค์ประกอบ
ครับ
ของของการที่จะได้ทุน
ครับ ใช่ครับอืม
สำหรับผู้ที่มันสำเร็จในเรื่องสำหรับทั้งผู้ให้ทุนผู้มอบทุนผู้กลั่นกรองแล้วก็เป็นตัวแทนก็คือมูลนิธิ
ครับ ครับ คือทุกๆอย่างเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าพอเราเริ่มต้นในกิจกรรมการมอบทุนเนี่ยนะฮะทุกฝ่ายเนี่ย จะต้องมาร่วมมือร่วมใจกันหารือกันนะครับซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยทุกปีเราจะเริ่มต้นจากปีการศึกษาทุกปีจะประมาณสักเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
ครับ
นะครับส่วนในผู้มอบทุนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา พร้อมแบ่งปันนะครับและไม่หวังผลตอบแทน
ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี
ครับผู้ใหญ่ใจดีครับ
มีหรือแม้แต่บริษัทหรือภาคเอกชน
ครับ ครับ
นะครับฝั่งต่างภาคสังคมหรือผู้ใจบุญ
ครับ
นะครับอยากจะมีส่วนร่วม
ครับ ครับ
เพราะทราบว่าแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ยเมื่อจบไปเนี่ยสามารถช่วยคนเนี่ยได้ประมาณเป็นแสนคน
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ อันแรกเนี่ยที่คุยเนี่ยวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ยอันนี้คือทุนแพทย์
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องเกี่ยวผู้ด้อยโอกาสต่างๆนี่มีอะไรบ้างครับ
ผู้ด้อยโอกาสเราทุกปีนะครับในวันที่ยี่สิบหกสิงหาเนี่ยนะครับ เราจะไปที่บ้านนนทภูมิ
อืม
ซึ่งจะเป็นบ้านที่ มีแต่คนพิการซ้ำซ้อนเราก็จะไปเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วเราก็ไปจ่าย เบี้ยเลี้ยงพิเศษให้กับผู้ดูแลด้วยครับ
ครับ
เพื่อเขาจะได้มีกำลังใจในการดูคนที่ด้อยพิการ
อืม
ครับ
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 ทราบว่าไอ้ตอนที่จัดเนี่ยฮะเราก็มี วันนั้นเนี่ยก็คือถือว่าเป็นวันเหมือนเป็นวันรียูเนียน
ครับ
ของของมูลของของมูลนิธิ
ใช่ครับ
ของคนที่รับทุนจากมูลนิธิแล้วก็จบไปด้วยใช่ไหมฮะคุณอนุภาพครับ
ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆวันเกิด
ครับ
นะฮะปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งเป็นการกุศลนะ
อ๋อ
ครับ
ฮะแล้วก็ เป็นการรำลึกถึงมูลนิธิในการทำกุศลนะฮะร่วมกัน
คำว่าที่เมื่อกี้ใช้คำว่ารียูเนียนเพราะว่าจะพา น้องๆที่จบแพทย์หรือกำลังเรียนแพทย์มาทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้านนนทภูมิ
ครับ
ครับ
สาเหตุวัตถุประสงค์ยังไงฮะท่านประธานครับ
คืออย่างนี้ครับทุกวันที่ยี่สิบหกสิงหาเนี่ยดังที่คุณอนุภาพได้พูดถึงนะจะเป็นวันเกิด นะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราตั้งใจก็คือเราอยากให้นักศึกษาแพทย์ที่เรียนจบไปแล้ว นะครับซึ่งจะไปเป็นตัวอย่างที่ดีในงาน แล้วก็พร้อมทั้งผู้มอบทุนทั้งหมดเลย
อืม
เราเชิญไปแล้วใครว่างก็มากัน
แต่เราต้องการให้เห็นว่าคนที่อันเนี้ยคือได้โอกาสกับผู้ได้ด้อยโอกาสเป็นแบบไหนใช่ไหมอันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก
ครับ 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 ครับ
ในฐานะที่ว่าตรงกับวันกำเนิดของมูลนิธิด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับเราก็เชิญนักศึกษาแพทย์นะครับที่ กำลังเรียนอยู่ด้วยเอาให้ไม่ได้เจอพบปะผู้มอบทุน
อืม
ทั้งจบและไม่จบแล้วก็เหมือนตัวอย่างให้ให้มีความรู้สึกว่าเออนี่ ให้มีการถ่ายทอดในความรู้สึกที่แท้จริงซึ่งกันและกันนะ
ว่าภาพจริงๆเนี่ยสังคมเนี่ยการที่จะน่าอยู่ได้ต้องมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันวันนี้
ครับ ครับ
อาจจะโชคดีได้โอกาสจากมูลนิธิ
ครับ
จากภาษีภาคีได้ทุนแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นตัวอย่างให้เห็นบ้านนนทภูมิก็จะเห็นว่าอันเนี้ยน้องเขาก็เขาก็ไม่ก็คือคนเหมือนกันคนไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่ควรจะได้โอกาส
ครับ
มันเหมือนจะทำให้จิตใจเนี่ยละเอียดขึ้น
ครับ จริงๆเราโชคต้องต้องบอกว่าเอ่อ คนที่ได้รับทุนนี้ครับโชคดีอย่างหนึ่งคือได้สติปัญญาเนี่ยจากคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แต่ส่วนที่โชคไม่ดีคือไม่มีทุนทรัพย์
อืมอาจยังไม่พร้อมแต่ว่าได้ความพร้อมจากมูลนิธิกับผู้ใจบุญมาเสริม
มูลนิธิเนี่ย ไฟฟอร์ม มูลนิธิเติมเต็มตรงนี้ครับให้เขามีความตั้งใจเรียนซึ่งจะเป็นหมอในอนาคตครับ
อืม ทราบว่ากิจกรรมวันเนี่ยที่เหมือนกับใช้วันเกิด พร้อมแต่เป็นงาน reunion ด้วย พออันนี้คือภาค
ครับ
ภาคช่วงเช้า
ครับ
ช่วงบ่ายก็มีกิจกรรมมามีการ เอ่อ มี ไม่ใช่เรียกว่า meeting แหละ แต่ว่าเหมือนเป็นการจัดเสวนาเชิงวิชาการ
ครับ ครับ
เชิญอาจารย์ที่มีองค์ความรู้มาบรรยายในเรื่องเกี่ยวความทันสมัยของเชิงทางการแพทย์
ครับ ครับ
แล้วก็รุ่นพี่มาถ่ายทอดในเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การที่หลังจากจบแพทย์เป็นยังไงฮะอยากให้เล่าบรรยากาศตรงนี้สักนิดนึงฮะ
ครับ ใช่ครับ คือบรรยากาศวันนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเพราะเราพยายามทำให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ครับ
หมอบางท่านเราอาจจะเชิญคุณหมอบางท่านที่มาให้ความรู้ว่าการจะเป็นคุณหมอที่ดีในสังคมต่อไปเป็นอย่างไร
อืมครับผม
แล้วก็มีเชิญคุณหมอบางท่านจะให้มาความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน
ครับ
นะครับรวมทั้งในอนาคตด้วย
ครับ
นะครับวันนั้นจะเป็นวันที่ทางมูลนิธิภูมิใจอย่างยิ่งนะครับว่ามันเหมือนการรียูเนียนนะตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นความรู้สึกที่ดีวันหนึ่งให้ทุกคนได้มีโอกาสทั้งสี่ภาคีก็ได้ก็คือเหมือนผู้
ครับ ครับ ครับ
ผู้ให้กับผู้รับมาอยู่เหมือนเป็นครอบครัว
ครับ
พ่อแม่พี่น้องมาอยู่อย่างกันอบอุ่น
ครับ ครับ
ในวันแบบเหมือนกับตรงวันกำเนิดของมูลนิธิก็คือวันเกิดอย่างที่ทางพี่อนุภาพพูดใช่ไหมครับ
ครับ
พูดถึงมูลนิธิเนี่ยหลายท่านบอกอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะเราดำเนินการยังไง
ครับ อืม ครับผม
สมมติว่ามีนักศึกษาแพทย์เนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
ครับ
ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าสถาบัน
ครับ
การศึกษาแพทย์เนี่ยนะฮะอารมณ์แรกของพ่อแม่คือดีใจ
ครับ
อารมณ์ต่อไปก็คือน้ำตานอง
เพราะอะไรครับ
ไม่มีเงินส่งเรียน
อ๋อ
แล้วจะเรียนจบไหม
เพราะค่าเรียนค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะ
นะครับ
แต่ว่าถึงแม้จะได้ ได้ เอ่อ โรงเรียนของรัฐเนี่ย ถึงแม้จะมีรัฐบาลสนับสนุนกลับไม่พอใช่ไหมครับ
อืมคราวนี้พออย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยมูลนิธิทุนแพทย์ก็เห็นว่าเนี่ยคือเรื่องสำคัญแล้วล่ะ
ครับ
เขาสมองดีมีความตั้งใจจะเรียน
ครับ
ถ้าเขาจบไปได้เนี่ยเขาจะเป็นหมอที่มีคุณภาพเพราะว่าเขาเขาลำบาก
ก็ อืม
คราวนี้ถามว่าถ้าเขาไม่มีทุนเนี่ยเขาต้องไปหาทุนเอง
ครับ
ถามว่าไปหาทุนเองนี่ด้วยตำราที่ต้องเรียนต้องอ่านทุกวันเนี่ย
หนักอยู่แล้ว
นะฮะถ้าเขาเป็นหมอที่อยู่ในส่วนกลางคือในกรุงเทพเนี่ยการไปหาทุนมันง่ายเขาไปเข้าเป็นติวเตอร์ตาม
ครับ
center ต่างๆเนี่ยได้เงินละ
โอ้แต่ถ้าจะอยู่ต่างจังหวัดล่ะ
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่หายากนะ
อืม
นะครับเอาผมมีตัวอย่างอยู่หมอหนึ่งท่านหนึ่งนะฮะที่ขอนแก่น
ครับ
ถามว่าผมอยากจะเรียนทันตแพทย์
ครับ
เอาแล้วทำไมคุณพ่อให้มาเรียนหมอพ่อถามว่าเรียนทันตแพทย์กับเรียนแพทย์นี่อันไหนถูกกว่า
ครับ
แล้วก็ปรากฏหมอถูกกว่าก็เลยให้เรียนหมอ
เอ้า
เนี่ยเนี่ยคือคือลูกชาวนา
อืม ครับ
คือชาวนาเขาไม่รู้อ่ะแต่ว่าลูกเขาเข้ามหาลัยได้
หัวสมองดีเก่ง
คือ คือคนระดับล่างนี่นะบางคนเขาเขาโชคดีนะฮะบางทีเป็นแม่บ้านเป็นกรรมกรเป็นอะไรนะลูกสอบเข้ามหาลัยได้เนี่ย
ดีโอ การให้ทุนเนี่ยฮะท่านประธานฮะ
แล้วเราจะทำยังไง
ครับ
เราให้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงจบเลยป่ะฮะ
จบฮะ
จบเลยใช่ไหมฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับ ในทุนของมูลนิธิเนี่ยนะครับ เราจะแจ้งความประสงค์ไปทางคณะแพทยศาสตร์
ครับ
เพราะเด็กบางคนเนี่ยปีหนึ่งปีสองอาจจะไม่ขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ได้
อืมครับ
นะครับ ขึ้นด้วยหลากหลายเหตุผลบางท่านเนี่ยก็ในครอบครัวประสบปัญหาหรือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันเพราะนั้น เมื่อเด็กเริ่มรู้ว่าตนเองเนี่ย ขาดแคลนก็จะไปยื่นความประสงค์ต่อฝ่ายกิจการนักศึกษาของแต่ละคณะแพทยศาสตร์ ถึงตอนนั้นเองแล้วเนี่ยทุกๆปี ก็มีการติดต่อกันระหว่างทางมูลนิธิกับฝ่ายกิจการนักศึกษาว่าปีหนึ่งเนี่ย เเราจะมอบทุนกันปีละกี่ทุนละเท่าไหร่
อ๋อ ก็คือเราจะรู้
ครับ
โอ้โห แล้วที่ผ่านมานี่ทราบว่า ทำมานี่มอบมาพอพอสมควรแล้ว
ครับ
ยังไงฮะ ได้มอบไปเท่าไหร่ฮะ แล้วก็เห็นบอกว่าท่านประธานก็ตั้งความหวังไว้ว่า ในในวาระของท่านเนี่ยต้องการที่จะให้ได้เป็น กี่ทุนฮะท่านครับ
คือคืออย่างนี้ครับในปัจจุบันเองเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย ทางมูลนิธิได้มอบไปแล้วทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง ทุน
โอ้
ครับผมแล้วก็จบการศึกษาไปแล้ว หนึ่งร้อยสอง ทุน
ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยมูลนิธิยังทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องเพราะเนื่องจากทุนทั้งหมดเนี่ยเป็นทุนต่อเนื่องครับเราต้องบริหารการจัดการเนี่ยส่งทุกคนให้จนจบเป็นแพทย์
คือไม่ได้ให้เงินก้อน ก็คือให้ทุกเทอม
ครับ ทุกปีครับ
ทุกปี
ฮะ
ก็คือจนกว่าจบ
จนกว่าจะจบครับ
จบปีหก เพราะว่าการเรียนแพทย์ก็คือทั้งหมดหกปี
ครับ ครับผมเราเราพูดได้เลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ถ้าเด็กคนไหนเข้าสู่โครงการของมูลนิธิ
ครับ
เรื่องเงินทุนที่จะส่งนักศึกษาแพทย์จบเนี่ย เรายืนยันได้เลยครับว่าเพราะมีผู้มอบทุนจำนวนมากที่แจ้งความประสงค์มา
โอ้ย
ครับผม
อย่างนี้ต้องถามท่านละฮะว่าแล้วทุนมาจากไหนครับ
ครับผม
ขอเสริมนิดนึง
ครับผม
นะครับ การที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยพอเข้าเข้ามหาลัยเนี่ย ถ้าเขา ขัดสนเนี่ยนะ
ครับ
จิตสภาพจิตไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ
เขาการเรียนเนี่ยจะตกต่ำ
อืมใช่
นะฮะ
เพราะว่ามันห่วงหน้าพะวงหลัง
พอมีมูลนิธิทุนแพทย์เข้ามาเนี่ยเป็นทุนต่อเนื่องความว่าทุนต่อเนื่องหมายถึงว่าให้ทุกปีจนจบ
ครับ ครับโอ้
ไอ้ทุนบางทุนเนี่ยได้ทุนปีต่อปี
ครับ
พอครบปีเสร็จเขาก็ต้องขนขวายไปหาทุนต่ออันนี้ก็เป็นความลำบากใจนะ
เอา มันทำให้เขาสมาธิเสีย
อ่าคราวนี้ทุนของเราเนี่ยที่ต่อเนื่องเนี่ยก็คือให้เดือนละ ห้าพัน ปีละ หกหมื่น หกปีก็
อืม
สามแสนหกหมื่น นะครับ
โอ้โหก็เยอะนะฮะ
แล้วก็สามารถไปลดหย่อนได้สองเท่า
ครับ
หลายหลายบริษัทก็มาทำเป็น ซี เอส อาร์ ได้หรือว่าเป็นทุน
ครับ
อืม
เนี่ยให้
ครับผม
ยังไงฮะ แล้วอันนี้คือหมายถึงเป็น คือคนให้นี่มากกว่านั้นได้ไหมฮะ หรือว่ายังไงฮะ หรือว่าเราตั้งเป็น
ได้
คือคืออย่างนี้ครับ เราเราต้องกลับมาพูดถึงว่าทำไม ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยทำไมถึงมอบทุนกับมูลนิธิ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเน้นความโปร่งใส
ครับ
นะในความโปร่งใสที่เราทำต่อเนื่องกันมาตลอดเวลา นะครับจนทำให้ผู้มอบทุนเนี่ยเกิดความเชื่อถือ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทุนของจำนวน หกหมื่น บาทต่อปีเนี่ยนะครับ เรามอบให้เด็กทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ครับ
นะครับอันนี้ทำให้ผู้มอบทุนได้รู้คุณค่าของของเงินเพราะว่าจำนวนเงินที่เขามอบทุนในครั้งนี้เนี่ยถึงมือเด็กแน่นอน
อืมเขามอบโดยตรงด้วย
นะฮะ มอบโดยตรงด้วยนะครับโดยผ่าน
ก็ผู้มอบกับผู้รับก็ได้เจอหน้ากันด้วย
ได้เจอหน้ากันด้วยครับต้องพูดคุยกันครับโดยทั้งโดยทั้งผู้มอบทุนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเวลามอบเนี่ยต้องให้ความห่วงใย
ครับ
ต้องให้ความเอ็นดูต้องเหมือนให้กำลังใจจนกว่าเขาจะจบการศึกษา
ครับ
ส่วนตัวนักศึกษาแพทย์เองก็ต้องมีความรู้สึกที่ดีเหมือนรับปากกับผู้มอบทุนว่ายังไงผมต้องใจเรียนให้จบแน่
เราต้องเรียนให้จบแน่ มันจะเป็นความรู้สึกที่ดีนะ
ครับ ครับเพราะมันจะไปสู่ในเป้าเป้าเป้าหมายในการตามวัตถุประสงค์
แต่ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยสำหรับผู้มอบทุนเนี่ยก็คือผู้คือผู้มีจิตใจที่เมตตาหรือผู้ให้เนี่ย
ครับ ครับครับ ฮะครับ
เขาก็พอมอบเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ในในทางก็คือสามารถไปอะไรฮะลดหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
ได้สองเท่า
ครับ
ผมขอเสริมนะ
ฮะ
ครับ
ผู้มอบทุนบางท่านเนี่ยพอมาเสร็จก็จะไปบอกเพื่อนฝูงมาปีหน้าเธอมานะ
ครับ
อืม
ปี
อืม
ครับ
นี้เธอมาดูก่อนแล้วปีหน้าเธอมาให้
ครับ
แล้วบางคนบอกว่าน้องเรียนปีท้ายๆแล้วเนี่ย ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะต้องใช้ โน้ตบุ๊กไหมต้องใช้อะไรไหม
อืม
บอกนะเดี๋ยวจัดการให้
ครับ
โอ้โห อันนี้มันเป็นความความดีต่อเนื่องนะฮะมันเหมือนเป็นค่าความรู้สึกที่มันเสริมกัน
ครับ
อันนี้เอ็กซ์ตร้าแล้วจากทุนแล้ว
ครับ
อืม
ผู้มอบทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจิตใจดีมากครับถ้ายืนมาถึงจุดยืนนี้ได้เนี่ยจะห่วงใหญ่ แม้ถึงสิ้นปีเนี่ยเราก็มี วิธีปฏิบัติอย่างเช่นว่าทุกปลายปีพบกันส่งผลการเรียนให้ทานข้าวด้วยกันสิ่งสำคัญของผู้มอบทุนก็คือว่ายังมีค่าใช้จ่ายอะไรมั่งไหมที่ยังต้องการความช่วยเหลืออีก
มันเหมือนเป็นนี่นั่นนะเหมือนเป็นน้องคนหนึ่งเป็นลูกคนหนึ่งนะเป็นคนในครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
เป็นค่าความรู้สึกจริงๆฮะ
ครับ
อันนี้อันนี้คือทุน
ครับ
ทราบว่าภาระของมูลนิธิก็ยังเนื่องจากว่าเรามีคณะกรรมการมีมีนู่นมีนี่ที่ต้องบริหาร มันต้องมีส่วนที่การหารายได้
ครับ
มันยังไงฮะท่านครับ
คือด้วยปัจจุบันเนี่ยจากทุนที่เรามอบทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบสองทุนยี่สิบสองคณะแพทยศาสตร์
ครับ
เราที่ปรึกษาและกรรมการทุกท่านเนี่ยเราจะเดินทางทั่วประเทศเลยครับ
ครับ
มอบตั้งแต่จังหวัดเชียงรายจนถึงนราธิวาสนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยในส่วนของการที่ เมื่อมูลนิธิเมื่อเมื่อจำนวนทุนที่โตขึ้นค่าใช้จ่ายก็โตขึ้นตาม
ครับ
นะครับทีนี้เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยก็มีท่านประธานที่ปรึกษาคือขอขอเอ่ยเอ่ยนามนะว่าท่านอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านวิทูล สิมหโชคดี
ครับ
ท่านก็มาให้คำปรึกษาว่าถ้ามูลนิธิเองเนี่ยต้องการอยู่แบบยั่งยืน
ครับ
ต้องมี การทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการหารายได้แบบประจำทุกปี
ครับยังไงครับ
ก็คือการจัดหลักสูตรครับ
อ๋อยังไงฮะ
หลักสูตรนี้ใช้ชื่อว่าหลักสูตรการแพทย์เพื่อปวงประชา
ครับ
เป็นหลักสูตรที่
สำหรับผู้บริหารระดับสูงด้วย
ผู้บริหารระดับสูงฮะแล้วก็เพื่อให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการสาธารณสุขสุขภาพ แล้วก็
เวลเนส การดูแลตัวเอง
wellness ดูแลตนเองแล้วจนกระทั่งถึงอะไรใน ปัจจุบันสากลสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยเราจะนำสิ่งพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยและเชิญวิทยากรเนี่ยมาพูดและให้ความรู้กับผู้ที่เข้ารับการอบรม
พูดถึงเนี่ยมันก็ตรงกับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เกิดทั่วโลกเกิดภาวะในเรื่องโควิด
ครับ ครับ
ทุกคนก็ตระหนักในเรื่องการห่วงใยในเรื่องสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยงั้นก็คือถือว่าภาระไอ้อย่าบอกว่าภาระคือเป้าหมายเนี่ยพอทำอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นการตอบโจทย์ช่วยเหลือประชาสังประชาสังคมประชาคม
ครับ
แล้วก็ประชาสังคมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เราทางมูลนิธินะครับ ก็ หลักสูตรนี้นะครับ เหมือนว่า ก็ตั้งใจแบบเดียวกับทิศทางของมูลนิธิโดยตรงก็คือ
ครับ
หลังจากที่มีผู้เข้ารับการอบรมแล้วก็บริจาคนะฮะคือผู้ได้รับการอบรมเนี่ยสามารถทางมูลนิธิออกใบเสร็จลดหย่อนได้หนึ่งเท่าด้วยนะครับ
อ๋อ
ฮะ
คือไม่ใช่แบบเออเป็นปกตินี่ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายแต่อันนี้ก็คือ
สามารถลดหย่อนได้แม้จะเป็น corporate หรือว่าเป็นบริษัทหรือจะเป็น private บุคคลก็ได้ครับ
ครับ
เมื่อจนจบการศึกษาไปแล้วนะฮะปิดการอบรมไปแล้วเนี่ย รายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็มีมติในที่ประชุมว่า จะนำเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยนะมอบให้กับทุกคณะแพทยศาสตร์ทั้งหมดยี่สิบสองคณะแพทยศาสตร์ก็เท่ากับสี่สิบสี่ทุน
ครับ
ซึ่งจะมาตั้งเป็นกองทุนรอในการมอบทุนแพทย์ต่อไป
โอ้
จะทำให้ทุนมูลนิธิในปัจจุบันเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะครับส่วนที่เหลือจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะมามอบให้กับมูลนิธิเพื่อเป็นการค่าใช้จ่ายในการเดินทางทำกิจกรรมต่างๆต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือทำ ซี เอส อาร์ คือการ ซื้อเครื่องมือแพทย์ นะครับที่จะบริจาคให้กับตาม
อืม
ชนบท โรงพยาบาลรพสตในลักษณะที่ว่าโรงพยาบาลตำรวจอะไรที่ขาดก็แจ้งความประสงค์มาทางมูลนิธิได้
อืมช่วยเหลือสำหรับผู้ด้อยโอกาสหรือสถานที่ที่เขาขาดแคลนต่าง
นะครับ ครับ ครับ
ก็ยกตัวอย่างที่จังหวัดตากโรงพยาบาลจาก
ๆครับยังไงครับ
ก็ทางผอ.ก็มารับ นะเครื่องฟอกไต
ครับ
นะทางมูลนิธิท่านประธานก็ไปดูแลให้สามารถซื้อหนึ่งในราคาถูกได้ของแถม
อืม ครับ
แล้วทาง โรงพยาบาลก็เอาไปใช้งานได้เลย
ครับ
นะถ้าบริจาคเป็นเงินเนี่ยกว่าจะจัดซื้อจัดจ้างกว่าจะได้ใช้ของกว่าจะอะไรอาจจะร่วมเป็นปี
โอ้ อันนี้ก็ถือว่า
แล้วก็ คนไข้รอไม่ได้มันมันคิวยาว
ครับ
นะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นและ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคไตเยอะมาก
เยอะครับนะ
ครับ
แล้วก็การป่วยเป็นโรคไตนี่ถึงแม้ทางประจักษ์ประประกันสังคมช่วยเนี่ยเคลมเนี่ยแต่เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พร้อม
ครับ
นะ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับ ในลักษณะการที่บริจาคเครื่องมือแพทย์นะฮะก็ขอเกริ่นสักนิดหนึ่งว่า เราทำให้ถูกต้องตามความต้องการของโรงพยาบาลนั้นๆไม่ว่าจะซื้อจากประเทศอะไร
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดต้องมีซอฟต์แวร์คือมีพยาบาลเป็นผู้ใช้ด้วย
ครับ
ซื้อปั๊บใช้ปั๊บทันทีเพราะนั้นบุญกุศลของผู้ที่บริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็จะเป็นบุญที่ automatic โดยทันทีครับคือได้ใช้ทันทีและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วย
ครับ ท่านครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยทราบว่าถ้าเกิดว่าโอเคลูกเป็นเอ่อเป็นแบบท่านเคยเล่าว่าของเราเรามีกระบวนการโปร่งใส
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีแบบคนที่รู้จักท่านประธานเรียนบอกว่าเอาลูกผมจบแพทย์ต้องการจะขอทุน
ครับ
ท่านจะแนะนำยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับเรามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกนะครับว่า เด็กเนี่ยที่สอบเข้าหมอได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนซึ่งเป็นข้อตกลงกันระหว่างทางฝ่ายกิจการนักศึกษาของคณะแพทยศาสตร์
อืมครับผม
ฮะหลักเกณฑ์ง่ายๆคร่าวๆก็คือหนึ่งเนี่ย โดยรายได้ต่อครอบครัวเนี่ยประมาณประมาณ สามหมื่นห้าพัน ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าแต่ถ้าในกรณีที่เกิดครอบครัวนั้นมีเอ่อมีบุตรมากขึ้นเราก็จะปรับจำนวนรายได้มากขึ้นตามไปด้วยฮะคือเราไม่ได้คงฟิกขนาด
ครับ อ๋อ
สามหมื่นห้าพัน
เรา แล้วก็เราการที่เราจะมาคัดเลือกเนี่ยเราจะผ่านภาคีที่หนึ่งก่อน
ครับต้อง
ผ่านก็คือผ่านคณะแพทยศาสตร์ก่อน
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าทางคณะแพทยศาสตร์เนี่ยจะเป็นคนดูกลั่นกรองให้เรา
ครับ
มันนี้ก็เพื่อความโปร่งใสเหมือนกันสำหรับเวลาเราตอบกับกรรมการมูลนิธิด้วยกับผู้ผู้มีผู้ให้ผู้มีจิตใจที่เมตตา
ครับ คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือผ่านจาก คณะแพทยศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์
จะต้องมีรองคณบดีครับเป็นคนเซ็นประวัติ
โอ้
ฮะต้องเซ็นเลยครับต้องเซ็นประวัติมาว่าเด็กคนนี้มีคุณสมบัติตามข้อตกลงแบบนี้เลยหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ทางมูลนิธิก็จะมีอนุกรรมการอีกชุดหนึ่งพิจารณาทุนด้วย
ครับ
นะฮะเมื่อผ่านหนึ่งคือคณะแพทยศาสตร์ ผ่านสองคือมูลนิธิ
ครับ
แต่ด่านสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือผู้มอบทุน
ครับ
ผู้มอบทุนเนี่ยจะเป็นคนสัมภาษณ์คนสุดท้ายเลย
โอ้ต้อง
ครับผม
เหรอฮะ
เป็นคนตัดสินใจเลยว่า จะได้ทุนหรือไม่ได้ทุนอยู่ที่ผู้มอบทุนฮะ
เหรอครับ
ครับนี่สำคัญที่สุดเลยฮะเด็กจะต้องตอบคำถามของผู้มอบทุนอย่างชัดเจนแล้วต้องเป็นไปตามประวัติทุกๆอย่างด้วย
ครับ
เมื่อผู้มอบทุนสัมภาษณ์จน มีความรู้สึกประทับใจขึ้นนั่นแหละตอนนั้นถึงจะเริ่มโอนเงินเพื่อจะมอบทุนต่อไปครับ
โอ้ถือว่าเป็นกระบวนการขั้นตอนที่มีที่มาที่ไปแล้วค่อนข้างที่จะโปร่งใสจับต้องได้
ครับ
อันนี้อันนี้จำเป็นนะฮะ
ครับผม
สมมติถ้าเรามอบแล้วไม่โปร่งใสเนี่ย นักศึกษาแพทย์เขาจะเขาเขาจะแคลงใจกัน
ครับ
ทำไมทำไมอย่างฉันเนี่ยน่าจะได้
ครับ
ทำไมไม่ได้ทำไมเธอถึงได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพราะฉะนั้นเราเราจะไม่เป็นคนตัดสินใจโดยมูลนิธิ
อืม เพราะเราถือว่าเป็น
ต้อง ต้องร่วมกัน
ถือว่าเป็นเราเป็นองค์กรการกุศล
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือจริงๆเนี่ยก็คือช่วยเหลือนักศึกษา
ครับ อืม
นะครับเพราะว่านักศึกษาแพทย์คนหนึ่งพอจบมาปุ๊บเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคนเนี่ยเป็นแสน
ครับ
ครับผม
คือคืออย่างนี้เมื่อกี้ขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่า ตอนที่นักศึกษาแพทย์จะขอทุนเนี่ยครับต้องกรอกประวัติด้วยความเป็นด้วยความจริงทุกประการนะฮะ
ครับ
นะฮะดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีรองคณบดีเนี่ยกลั่นกรองข้อมูลใน โปรไฟล์นั้น
ครับ
ก่อนแล้วถึงเซ็นมาถึงเราถึงจะยอมรับตรงนั้นได้
เสริมนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่ท่านประธานพูดถึงสามหมื่นห้าพัน
ครับ
หมายความว่ารายได้ครอบครัวต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามี
เออ
พี่พี่พี่ในครอบครัวมีภาระมากขึ้นอาจจะขยับขึ้นมานะมากกว่านั้นนะครับ
ครับ ท่านครับ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ เป็นแบบ มีความสนใจเป็นผู้ให้อยากจะเข้ามาร่วมนะครับ ในกิจกรรมดีๆของทางมูลนิธิ จะต้องประสานงานยังไงติดต่อยังไงครับ อยากให้ท่านได้ช่วยกล่าวฝากนะให้กับท่านผู้ชมสักนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องเกี่ยวกับการให้ทุนหรือการสนับสนุนในเรื่องรายได้นะครับของเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้มูลนิธิเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนในการที่จะหาทุนให้กับนักศึกษานะครับ แล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยที่ของผู้ให้จริงๆจริงๆเขาเขาผลประโยชน์เขาคือความสุขในการให้อยู่แล้ว
คือคือการมอบเนี่ยผู้มอบทุนไปมอบด้วยตัวเองนะ
ครับ
ถึงมือของผู้รับทุนต่อหน้าสักขีพยานนะฮะ ต่อหน้า คณบดีแพทย์ นะฮะแล้วก็คณะกรรมการรวมทั้งผู้มอบทุนด้วยกันที่มานะฮะแล้วทุกคนเนี่ยจะอิ่มเอิบใจมากว่าโอ้โหวันนี้ได้มาทำบุญใหญ่
ครับ ครับผม
นะครับ
ฝากให้ท่านประธานกล่าวฝากทิ้งท้ายสักนิดนะครับ
คือ จากจากประสบการณ์ของผมในการมอบทุนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ายังมีเยาวชนคนไทยเนี่ยนะครับ อีกเป็นจำนวนมาก ที่อาจจะเกิดมาเนี่ยนะครับโชคดี ครับโชคดี ที่มีสติปัญญา เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะบอกตัวเขาในตนเองว่าเขาเนี่ยพร้อมจะเป็นหมอในอนาคตได้ แต่ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะขาดแคลนทุนทรัพย์ ทางมูลนิธินะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับว่า เมื่อ ช่วยกันสอดส่องนะฮะ เราประชาชนคนไทยครับช่วยกันสอดส่องว่าถ้ายังมีเยาวชนอย่างนี้อยู่ในมุมใดของประเทศไทยนะครับก็บอกมาทางมูลนิธิเลยทางมูลนิธิเต็มใจเลยครับว่าเราจะสามารถเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเราพูดได้เลยว่า
ครับ
เราสามารถส่งจนจบการศึกษาได้
อันนี้ก็คือถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็ยังสามารถติดต่อทางมูลนิธินะครับพิมพ์ชื่อหาในเรื่องมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชาแล้วก็สามารถเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คิว อาร์ Code เนี่ยบริจาคเข้ามูลนิธิได้เลย
ครับแล้วก็
นะครับตามที่ตามที่โชว์ขึ้นมา
ครับและยังมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ
เบอร์อะไรฮะท่านครับ
ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สาม ครับศูนย์
ครับ
เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สาม ครับ
ครับผมวันนี้นะครับขอทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านประธานมูลนิธิและท่านกรรมการมูลนิธิครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับผม
มากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ท่านผู้ชมครับนี่คือกิจกรรมดีๆของมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชานะครับในการพัฒนานักศึกษาแพทย์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในโอกาสต่างๆเรามาร่วมกันทำบุญนะครับแล้วหรือมาร่วมเป็นสะพานบุญนะครับในการช่วยกันบอกต่อ วันนี้นะครับทางรายการเวลาหมดแล้วพบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้านะครับเวลา สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งผมดรเด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญทั้งสองท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ